เอ้าสังทอง กลับมาแล้วเหรอ
สิ้นเจ้า บักโกแคลคง
เฮ้ย
อันเอียวเอ็ม
โอ้โห ไอ้กากระแดะ ไปเวียดนามมา2 วันนี่พูดภาษาเวียดนามเลยเหรอ
สิวะ
แล้วมันแปลว่าอะไรวะ
มันแปลว่าสวัสดีสบายดีไหมผมรักคุณ
โอ้โห ประโยคสุดท้ายนี่แสดงว่าไปจีบสาวเวียดนามมาใช่ไหม
เฮ้ย
นี่ไอ้ปันแกรู้ไหมว่าแดดที่เวียดนามเนี่ยมันแรงมากทำไมไม่รู้จักซื้องอบใส่หัววะ
ทำไมวะ
เอ้าแกเห็นไหมแดดเลียจนแกหน้าดำปิดปีหมดแล้วเนี่ย อ๋อลืมไปแกหน้าดำอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่ไง
อะไรอะ
ฉันถึงได้ซื้องอกมาฝากแกไง นี่เลย สำหรับแกโดยเฉพาะ
เอ้า แล้วทำไมซื้อมาให้ฉันต้อง2 อันวะ
คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะไว้ใส่หัวนะเว้ยแต่ของแกเนี่ยต้องไว้ใส่แขนเผื่อกระด้งแกไม่แห้งจะได้ไปบินแทนไง
มีเสียงร้องไหม
มี
ยังไง โอ้โห ปันฉันรักแกจริงๆแหละน้องชาย
เอาไปใช้ซะ
ใส่คนละอันกลับบ้านกันเลย
โอเค
โอ้โหหล่อเลยอะ ไปเดี๋ยวฉันช่วยถือเอาแกถือถุงกลับแล้วกัน
ครับผม
ไป แกว่า แกกับฉันไปเช็คสมองกันไหม
วันนี้สัมภาษณ์ที่บริษัทไอ้เลิศใช่ไหมโอ้โห พ่อภูมิใจในตัวลูกมากรู้ไหม สู้สู้นะ
ค่ะพ่อ
ไอ้เลิศนะ เป็นไงบ้างจ้าจ๋าไปสัมภาษณ์เป็นไงบ้างฮะ
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อ
สัมภาษณ์เป็นไงบ้าง
หุยดีเลยค่ะพ่อ
จ้าจ๋าโกหกพ่อมาตลอดใช่ไหม
ผมว่าค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่านะครับ
แกชื่อจ้าจ๋าเหรอ
จ้าจ๋าอยากเป็นครูค่ะพ่อ
ฉันไม่ให้แกเป็นครูพรุ่งนี้ฉันจะพาแกไปหาไอ้เลิศ
ไม่ค่ะจ้าจ๋าไม่ทำงานกับลุงเลิศแน่ๆจ้าจ๋าจะเป็นครู
จ๊ะจ๋า
รู้ ฉันรู้ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูงดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นดีอย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใดแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจฉัน